มาเฮ็ดตั้งตันนี่กะ ตันน้ำส้ม ข้าวซอย คาราบาว แล้วก็อันวิตามินซี นี่ค่ะ มาจอมกัน โห คนแจกมันหันเอาค่ะ ลูกสาวก็มานะครับ ไอ้ตัวนี้เลยนะ มันนี่ เลยกับช่างก็เดียว อ๋อ ตัวนี้ได้นำแล้ว เอามาตึงแพ็คก็หลวงกันเดี๋ยวนี้ นำมาก็เดี๋ยวนี้ อันนี้มันเบี่ยงภายในนี่ อันนี้เอามาก็เดียวแก เอามาก็เดียว ตึงแพ็ค เอา มีคนมาหิมอ่ะ โอ้ ถุงก็เตรียมอ่ะค่ะ ถุงก็เตรียมอ่ะ ถุงป้าเตรียมอ่ะ เรียบร้อย มันไก่หิมเลยมะ มันไก่หิมเลยมะ หนึ่งแพ็ค
ฮัลโหล อันนี้ก็เป็นเพียง
อ๋อ อันนี้ก็เพียง <laughs> เอา อะไรก็เพียงเหรอ มันตันยา มันตันยา เอาเลย เอาเลย มีการเลี้ยงสิ่ง ไว้นี่เลยเพียงใหญ่มันเดียว แจกเปิ้นข้างใน อันนี้ หิมกันเนี่ย หิมกันเนี่ย
หิม
กันเนี่ย โอ้ คนแจกคนเดียวเนาะ
<laughs>
อันตันเอา ตั้งไหนมาก็เลยมันมี น้ำมีแผว เดินน้ำไปแก เดินน้ำไปแก จะเปลี่ยนน้ำส้มสปอนเซอร์นี่ เปิ้นหิมกันเอากันสิงหมด
เป็นแพ็ค เป็นแพ็คเลย เอาหนึ่งเจ้าไว้กัน หนึ่งเจ้าว่า
เอากะแทงมันไกล มันไล่ไกล มันเปิดเดินทุกแถว เอาครับ ครับ อันนี้ก็ <laughs> คนแจกกันโหมาแน่เลยครับ คนแจกมีตังใน มันตันก็ถุงอ่ะ หิมกันแล้ว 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 โอ้ เจ้าเอากลับเป็นซุปก็มี เงียบเดียวนะ ไผไว้มันละ เอาไอ้ตัวนี้เลย อัน ผ้าเย็นกับเป็นทุบ <laughs> ก็เดี๋ยวผ้าเย็นกับเป็นทุบเลย เปิ้นมาแจก อันคนแจกกันมาเนาะ <laughs> ผ้าเย็นเอามาเป็นทุบตันยากฮะ เปิ้นเอากะก็เดียวซึ่งมัน จ้าใจดีนี่ อันจ้าแจกเปิ้นก็ยังมีอยู่ มันตันแหละ มันตันแหละ นี่ค่ะ นี่มีระเบียบค่ะนี่ ปันไผเข้ามา เดี๋ยวสิก็ขวด อันนี้มุกจุ้มข้าเขาค่ะ มุกจุ้มข้าเขา อันนี้ปันไผมาหิมเตอร์ อันนี้ คนเฮาเฮไว้สิหมดแล้ว มีเอ็มร้อย วิตามินซี แล้วก็ข้าวซอยปี้ เอ็มร้อยหน่อม ปันไผมาเอาค่ะ นี่ไว้ เฮ้ย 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 หมูหามลูกเลยก็มันเหยียบหัวลูก เขาพังเข้ามาแบบเพิ่นร่วมแล้วก็หิมเอาขวางอ่ะ เปิ้นตะแจก อันนี้เฮาโหลเฮไว้ เฮาโหลเฮไว้ ไผใค่อยากโหลปันค่า อันไว้ปันจ้านกวน อันเปิ้นมาเลยเปิ้นได้กินข้าวนั่นนะ ไว้ปันจ้านเปิ้น ไว้ปันจ้านเปิ้นใค่อยากข้าวเต้ๆ ตะกล้องในอันผ้าเช็ดนี่เอากาอันเดียว เอากาทุ่มก็เดียวก็เอากลมกะแจกไป เอาก็เอากาก็เดียว กะถ่ายคลิปไว้ มันเอากาก็เดียวกัน เด็กตาซอยเอามาเป็นแพ็คเปิ้นตันยะ อ๋อ ไผใค่อยากเข้ามาตังในค่ะ อ๋อ ในกะหิมกันเอา เอ้ ตัวพี่น้องเขามาเต้ยค่ะเนาะ <laughs> อันนี้คนแจก โอ้ อันนี้หิมกัน อ๋อ ขนมเลยเป็นทุ่ม <laughs> อันนี้ลวดกล้ามตันเนาะ <laughs> อันนี้ว่ามี ลุยเห็นไหนกันเนี่ย อันนี้เต้ยนะคะ ႁဝ်းဢွၼ်ၵႂႃႇတူၺ်းတၢင်းၼႃႈတၢင်းၵၼ်ၼေႃႈ မၼ်းမီးၼင်ႇ မီးမႃးထႅင်ႈၵၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ မီးမႃးထႅင်ႈၵၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵမ်းပေႃးၵၼ်းၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈ တေမႃးထႅင်ႈၵၼ်းမႂ်ႇဢၼ်ၼႆႉ။ ဢေႃႈ ၼႆႉလႄႈ ၼမ်မႆႈလူးၼႆႉ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈ မႃးသွင်ဢၼ်။ ၶႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၼႆၵူႈၵၼ်းၼႃႇၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ၸႃႉ ၵူၼ်းၸႃႉဢၼ်ဢဝ်ၶွင်တၢင်းလူႇၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဢၼ်ၵေႃႉၵဝ်ႇၵေႃႉလဵဝ် မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းမႂ်ႇ မၼ်းပဵၼ်ၸႃႉၵဝ်ႇၵေႃႉ ၸႃႉၵဝ်ႇဢၼ်ၵဝ်ႇဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်း။ ယဝ်ႉပေႃးလႆႈဢဝ်ပိူၼ်ႈဢဝ်မိူဝ်းဝႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈမႃးဢဝ်မႂ်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၵူၼ်းမႂ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈမႃးႁိမ်ၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉ ဢၼ်ၵူၼ်းတီႈလႆႈၶွင် မၼ်းပဵၼ်ၸႃႉၵူၼ်းၵဝ်ႇၵူၺ်းဢႃႈ။ ဢဝ်ၼၼ်ႉတႄႉ တၢင်းလူႇဢိတ်းၼိုင်ႈ သဵင်ႈတိုၼ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပၼ်ၽႂ်ႁိမ်ၶႃႈၼႆႉ ပႆၸႅၵ်ႇၸၢၼ်ႈပိူၼ်ႈ ၶႂ်ႈၶဝ်ႈတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူဝ်ႈတီႈၼႆႈ မၼ်းမီးယၢင်ႇၶၢႆၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇမႃး ႁဵတ်းမႃးၸၢၵ်ႇၵႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းမႃးလူႇမႃးတၢၼ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ တီႈဢၼ်မိူဝ်းႁိမ်ၵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈယၢၵ်ႇၶဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ ပိူၼ်ႈဢိမ်ႇဝႆႉလဵပ်ႈလွႆး ပိူၼ်ႈတိူမ်းၽလင်းတဵမ်တီႈ လူဝ်ႇဢဝ်ၶွင်ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉ ဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်မႃးတူၺ်း တၢင်းလူႇဢၼ်တီႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်လူႇဝႆႉၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢဝ်မႃးဝႆႉ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေမီးပဵၼ်ၵုမ်ႇပဵၼ်ၶၼႃႉဝႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉ ၸႂ်ႈပိူၼ်ႈလႆႈမႃးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေမႃးသႂ်ႇထူင်ဝႆႉၼႆႉ။ ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းလူႇပီႈၼွင်ႉၶဝ် ဢၼ်ၸႃႉပဵၼ်ၵူၼ်းၵဝ်ႇၵူၼ်းၵေႃႉၵဝ်ႇၵေႃႉလဵဝ် တီႈၵႂႃႇႁိမ်မႃး ပဵၼ်ၵသွပ်ႇၵသွပ်ႇဢေႃႈ။ ၼႆႉ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈဝႆႉၼမ်ၼမ်ၼႆႉ။ ၼႆႉၶႃႈ ပိူင်လင် တီႈႁဝ်းမႃးလူႇ ထၢတ်ႈတွၼ်းလိူင်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ရပဵပ်ႇဢႃႈ။ ၸၢၼ်ႈပိူၼ်ႈမႃးပႂ်ႉဢဝ်ၶွင်ၼမ်ၼမ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈမႃးတႄႇမိူဝ်ႈမိူင်းလႅင်းၼႆႉၶႃႈ မၼ်းၵေႃႈမႃးၼွၼ်းဝႆႉၼႆႉဢေႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၵူႈၵၼ်ၼႃႇၶႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၵူႈၵၼ်။ ဢေႃႈၶႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈ ယွၼ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းၸွမ်းၼႆၶႃႈ။ တေမီးၶလိပ်ႉမႂ်ႇမႂ်ႇမႃးၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။